ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับฝากกด like, ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันนะครับขอแนะนำเพจอินแบกเติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนและที่สําคัญนะครับสามารถเติมได้ทั้ง2ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกันรวดเร็วและปลอดภัยมีปริษัทหลังการเตรมิมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันเหมือนเดิมทุกก็การ อัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024โซนมบายหรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะทุกคนบอกเลยว่าเป็นการยืนยันข้อมูลออฟฟิเชียลนะครับทุกคนที่ตัวเกมนะครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาระหว่างการอัปเดตนะครับก็มีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างมีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกําลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็เรามาเริ่ม ไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะคบว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างที่ทุกคนทราบดีเลยครับว่าตอนนี้คนตัวเกมนะครับมีการอัปเดตกันเหมือนเดิมทุกคนก็คือมีการปิดอัปเดตกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกคนก็คือเปิดทีประมาณช่วงบ่ายสามหรือว่าสิบห้านาฬิกาไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับและได้มีการยืนยันมา1แพ็กก่อนนะทุกคนก็คือเป็นแพ็กของโชว์ทารทุกคนมาพร้อมกับสกิลใหม่นะครับเป็นบูลเล็ตเฮดเดอร์ทุกคนหรือว่าเป็นสกิลการหมุนนะครับ ก็มีภาพมา3ตัวประมาณนี้เลยนะครับก็ภาพแรกนะครับน่าจะเป็นคริสเยโนโรนัลดนะครับแล้วก็อีก2ภาพที่เหลือนะครับทุกคนคิดว่าเป็นใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสรับ3โชว์ไทม์ในภาพนี้นะครับและข้อมูลของต่างประเทศนะครับมีการระบุมาคือเป็นแบบนี้ทุกคนมีคริสเยโนโรนัลดทุกคนอเล็กซานเดอร์นะครับผมแล้วก็วอลเวิร์ทอนี่ครับ ก็าคาดว่าน่าจะเป็น3คนนี้นะครับหรือทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นคนอื่นก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มีแคมเปญใหม่เข้ามาคือเป็นแคมเปญของ7 7็ดเจ็ดก็ทุกคนหรือว่า77 7เล้านทุกคน777ล้านดาวนโหลดนั่นเองนะครับก็คือเป็นการครบรอบทุกคนหรือว่าการครบ777ล้านา 7, 000, 000, 000, ดานวาดน,าน์โหลดแคมเปญนะครับก็พูดติดขัดต้องขออภัยด้วยนะครับก็มีการแจกฟรีระยดตามนี้ทุกคนเพราะว่าตื่นเต้นม,มากๆทุกคนมีของแจกฟรีเยอะมากมายเลยนะครับว่าจะเป็น สเปเชียลอินพีซินก็ทุกคนเกี่ยวกับนักเตะไฮไลท์นัมเบอร์เจ็ดทุกคนหรือว่านัมเบอร์เซเว่นนะครับก็เกี่ยวกับธีมของแคมเปญเจ็ดเจ็ดเจ็ดนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่านักเตะหมายเลขเจ็ดนะครับเป็นใครทุกคนที่มีการแจกฟรีนะครับวนี้ต้องรอดูการยืนยันอีกทีเมื่อเกมเปิดแล้วกันนะครับก่อนทำการเด็ดให้สั้นๆทุกคนผิดภาพระการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไวายเชิญใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ